อัปเดตสต็อก Camry กันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ ได้เป็นเจ้า Toyota Camry All New 2.5 ตัว G นะคะ รถปี 2019 ตัวรถนะคะได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลย ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light คืออยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าใส่มาให้เรียบร้อยเลย กระจังด้านหน้าได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กแล้วนะ ได้เป็นตัวล้อแม็กจาก Toyota แท้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นพับและปรับไฟฟ้าเลยนะคะ มีไฟเลี้ยว LED ไปให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของมือเปิดจะได้เป็นมือเปิดแบบ Smart Entry ในส่วนของภายในค่ะ จะได้เป็นโทนสีดำค่ะ เบาะได้เป็นเบาะหนังตึงๆเลย เบาะคู่หน้าได้เป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ โทรเข้าโทรออกจากตัวพวงมาลัยได้เลย จอวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ แสดงกล้องถอยนะคะ ในระหว่างการขับขี่คือครบจบเลยนะคะ แอร์นะคะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะคะ เป็น dual zone นะคะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะ งานใหม่ งานใหม่จริงๆนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ คือดูแลดีมากๆนะ คือดูแลดีมากๆนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะพี่ๆ แอร์ได้เป็นแบบออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้า สวยๆแบบนี้เลยนะ มีลูกเล่นด้วยนะ มีลายลูกเล่นตัดกับตัวรถ สีดำด้วยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้านะคะ แทบไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมๆนะ จากโรงงานทุกตัวเลย ไม่มีรอยขยับเลยนะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ได้เป็นพับและปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันเลย นี่ ปรับลงออโต้ทุกบานเลยนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นโทนสีดำนะคะ สายรัดนิรภัยนะคะ คือรัดมาให้ถึง 3 เส้นเลยนะ มีมาให้กันถึง 3 เส้นเลยนะคะ แล้วก็แอร์ตอนหลังนะคะ ได้เป็นแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเช่นกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ พรมปูวางเท้านะคะ ปูมาให้ลังรอบตัวคันเลยนี่น็อตเดิมๆนะพี่น็อตเดิมๆเลยนะจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถ ดึงขึ้นนะคะ สามารถบังกลิ่นบังแดดได้นะ เป็นม่านนะคะ ตัวนี้เป็นม่านสามารถบังกลิ่นบังแดดได้เลยสวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ตัวล้อได้สวยๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ พร้อมมาให้กับเซ็นเซอร์อีก 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 4 จุดไปเลยนะคะ กล้องมองหลังคือติดตัวรถมีมาให้นะคะโลโก้ไฮบริดโลโก้แคมรี่นะพี่ โลโก้แคมรี่นะคะ ได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะคะ ได้เป็นโทนสีดำสวยๆแบบนี้เลย ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ช่องตรงนั้นนะคะสามารถเอื้อมมือมาหยิบสัมภาระได้นะคะ มาหยิบสัมภาระได้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลย เป็นรถหน่วยงานนะคะ เป็นรถหน่วยงานรถบ้านมือเดียวนะพี่ เป็นรถมือเดียวนะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหานะคะ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ ไฟเบรกนะคะ มีมาให้เรียบร้อย มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกแท้นะคะ จากโตโยต้าทุกบานนะน็อตเดิมๆนะพี่น็อตเดิมๆจากโรงงานทุกตัวเลย ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยไขนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ จะได้เป็นตัวห้องเครื่องที่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลรั่วซึมแน่นอนนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ จุดแต้มสีโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลย อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักแน่นอนนะ ด้านหน้าไม่เคยชนหนักแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะนี่ จุดแต้มสีนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลย อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เครื่องพัดลมทำงานได้จริงนะจ๊ะ โช้คใช้งานได้จริงนะคะนี่ ฝากระโปรงนะคะ คือโครงสร้างเดิมทั้งนั้นเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งนั้นเลยนะคะ อยู่หมดเลย อยู่ครบหมดเลยนะ เจ้าของเดิมคือดูแลดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry All New 2.5 ตัว G นะคะ ได้เป็นหลังคาสลูปด้วยนะคะ ได้เป็นหลังคาสลูปด้วยนะคะพี่เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 150,000 กว่าโลเท่านั้นเลยนะคะ ราคาป้ายแดงเปิดตัวอยู่ 1,559,000 บาท อยู่ที่บริษัททอโต้เพียง 719,000 บาทนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์เริ่มต้นผ่อนอยู่ 12,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจรีบติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0809845513 ได้เลยค่ะ